เอาละครับทุกคน คืนนี้เสียงกระซิบของวิญญาณ พาทุกคนย้อนเวลากลับไปยังยุคอยุธยา กับเรื่องผีที่ไม่ได้มีแค่ความหลอน แต่ยังเต็มไปด้วยปริศนา ปมกรรม และความรักที่ไม่สมหวัง ซึ่งกลายเป็นคำสาปตามหลอกหลอนรุ่นสู่รุ่น เรื่องที่เราจะพาทุกคนดื่มด่ำในค่ำคืนนี้คือ อาถรรพ์บ้านกุดเลือด คำสาปนางคอยครับ เรื่องนี้เล่าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปสำรวจบ้านไม้เก่า อายุกว่า 200 ปี ในเขตชนบทของอยุธยา พวกเขาเจอเข้ากับเงื่อนงำมากมายที่เชื่อมโยงกับวิญญาณหญิงสาว ชื่อว่าแม่หญิงนวลผู้ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมในอดีต พร้อมลูกในครรภ์ และด้วยคำสาปที่แรงกล้า วิญญาณของเธอจึงเฝ้ารอการเปิดเผยความจริงมาแสนนาน การสำรวจบ้านหลังนั้นจึงกลายเป็นการเปิดประตูคำสาปที่ถูกปิดตาย และทำให้ตัวละครในยุคปัจจุบันต้องเผชิญหน้ากับอดีตอันเลวร้ายที่ไม่เคยถูกชำระ
โห แค่ฟังก็ขนลุกแล้วว่าภูผา ยิ่งเป็นแนวเรือนไทยสมัยอยุธยา มีวิญญาณเฝ้ารอแบบนี้นะ ฉันนึกภาพบรรยากาศตอนกลางคืนในบ้านไม้ที่มีช่องแสงลอดผ่านฝาไม้ไผ่ แล้วเสียงลมพัดโบกผ้าม่านบางๆ ก็หลอนขึ้นมาเลยทันทีอ่ะ
ใช่เลยพลอยใส แล้วที่หลอนกว่านั้นคือ เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เล่าตรงไปตรงมานะ มันมีปมปริศนาที่ซ่อนอยู่ในทุกฉาก แต่ละเบาะแสค่อยๆเปิดเผยว่าจริง ๆ แล้ว ใครกันแน่ที่เป็นคนลงมือฆ่าแม่หญิงนวล แล้วทำไมวิญญาณของเธอถึงไม่ไปไหนทั้งที่ผ่านมา100 กว่าปีแล้ว
แล้วฉันชอบที่มันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกตุงแช่นะ แต่คือผีในเรื่องเนี้ยมีที่มาที่ไป มีอารมณ์ ความรู้สึก ความแค้น ความรัก ความเจ็บปวด คือลึกมาก แล้วมันโยงมาถึงคนรุ่นหลานอย่างเรืองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เรืองเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องเลยนะ เพราะตอนแรกก็แค่ไปทำสารคดี แต่ดันพบว่าตัวเองเกี่ยวข้องกับคำสาปแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วภาพที่สะท้อนจากกระจกนี่แหละตัวเล่นใหญ่เลย เพราะมันไม่ใช่แค่เงา มันคืออดีตที่ยังไม่จางหาย
แล้วขอโทษนะ กระจกในเรือนนั่นน่ะ คือของจริงนะ ไม่ใช่แค่เครื่องตกแต่ง มันสะท้อนอดีตได้จริง แบบเห็นวิญญาณ เห็นภาพฆาตกรรม เห็นการตายของแม่หญิงนวลเลยด้วยใช่ไหม
ใช่เลย แล้วพีคสุดคือ ฉากที่พวกเขาขุดเจอร่างของแม่หญิงนวลกับลูกในครรภ์ใต้ถุนบ้านนั่นแหละ คือหลอนแบบสะเทือนใจอ่ะมันไม่ใช่แค่ตกใจ แต่มันบีบหัวใจอ่ะพลอยใส
ฉันว่าเรามาไล่กันทีละช่วงดีกว่าเนาะ เพราะเรื่องเนี้ยมีรายละเอียดเยอะมาก ฉากที่ฉันประทับใจสุดๆ คือฉากตอนคืนพระจันทร์แดง ที่พิมพ์โดนผีเข้าสิงแล้วกลายร่างเป็นกระสือ คือไม่คิดว่าจะมีผีกระสือในเรือนไทยอยุธยา บอกเลยว่าโหดมาก
โหยใช่ใช่ฉากนั้นคือความผีไทยขั้นสุดอ่ะ มันไม่ได้หลอนแบบแอบแอบแต่คือผีมาเต็ม กระสือลอยหัวไส้ไหล มาพร้อมเสียงกรีดร้องน่าขนลุก แล้วเขาใช้การแก้ด้วยพิธีกรรมแบบโบราณ สวดอาคม ปักตะปูเสาเรือน นี่แหละคือผีไทยของแท้
แล้วรู้ไหมอะไรคือ detail ที่ฉันว่าโหด คือผีในเรื่องเนี้ยไม่ได้แค่หลอกให้กลัวนะ แต่เขามีเงื่อนไขมีเหตุผล แม่หญิงนวลเป็นวิญญาณที่รอการขอขมา เพราะเธอถูกใส่ร้ายว่ามีชู้ ทั้งที่จริงๆ คนที่ทำร้ายเธอกลับเป็นขุนนางผู้มีอำนาจ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรืองด้วยใช่ไหม
นั่นแหละคือประเด็นของบาปย้อนคืนพลอยใส คือไม่ว่าเราจะลืมอดีตแค่ไหน แต่บาปกรรมมันไม่ลืมเรา แล้วที่ช็อกสุดๆ คือ เรืองเองก็คือทายาทของคนที่ฆ่าแม่หญิงนวลแบบว้าว
นี่คือพลิกเกมเลยอะตอนแรกคิดว่าแค่กลุ่มวัยรุ่นไปสำรวจเรือนผี แล้วเจอเรื่องหลอนๆ ที่ไหนได้ กลายเป็นว่ามีสายเลือดต้องสาป เรื่องราวในอดีตที่ผูกกับกรรม แล้ววิญญาณของแม่หญิงนวลก็ไม่ได้โหดร้ายโดยไร้เหตุผล เธอแค่ต้องการความจริง
และตอนท้ายที่สุดมันเศร้าแบบบอกไม่ถูกนะ เพราะแม้จะปลดปล่อยคำสาปได้ แต่แม่หญิงนวลก็ฝากคำเตือนไว้ว่า ถ้ามีใครทำซ้ำรอยเดิมอีก คำสาปจะกลับมาใหม่อีกครั้ง เหมือนวงจรกรรมที่ไม่สิ้นสุด
คำเตือนนั้นสะเทือนมากอะเราฉันชอบที่ตอนจบของเรื่องเขาทิ้งฉากท้ายไว้ในพิพิธภัณฑ์น่ะ คือเหมือนทุกอย่างจะสงบ แต่กระจกใบนั้นยังสะท้อนเงาผู้หญิงที่เดินผ่าน พร้อมเสียงกระซิบว่า ข้าจะคอย คือแบบ โอ๊ย หลอนไม่ไหวอะ
นี่แหละครับคือความกลมกล่อมของอาถรรพ์บ้านกุดเลือดคำสาปนางคอย ที่ทั้งหลอน ทั้งลึก ทั้งปวดใจ แล้วยังแฝงประเด็นเรื่องบาปกรรม ความอยุติธรรม และคำสาปที่ไม่มีวันหมดอายุได้อย่างเฉียบลามาก
ถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า โอ้ยฉันต้องฟังเรื่องนี้เต็มๆแล้วล่ะ ขอบอกเลยว่า อย่ารอช้า
ใช่ครับ ไปที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วกดฟังเรื่องเล่าเต็มๆได้เลยครับ รับประกันว่าขนลุกยันตอนจบแน่นอน
แล้วถ้าชอบการเล่าเรื่องสไตล์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญเลย กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วย
ช่องเราคือเสียงกระซิบของวิญญาณครับ พื้นที่สำหรับคนรักเรื่องเล่าผีไทยแบบลึก หลอน และมีอะไรให้คิดตามเสมอ
แล้วพบกันในตอนต่อไปค่ะ คืนนี้หลับฝันดีนะคะ ถ้ากล้าหลับนะ
ฮ่าฮ่าขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเราคืนนี้ สวัสดีครับ